จักรวาลผีไทย ตอนที่ 4 นางนาค คืนนี้ข้ามีเรื่องจะเล่าให้เอ็งฟัง มันไม่ใช่เรื่องที่ข้าเจอเองกับตัว แต่เป็นตำนานที่คนเล่าขานกันมานาน เรื่องของหญิงสาวชื่อนาค จากทุ่งพระโขนง นาคเป็นเมียของนายมาก อยู่กินกันฉันผัวเมียที่ทุ่งพระโขนง พอเมียเริ่มตั้งท้อง ผัวก็ถูกเกณฑ์ไปเป็นทหาร ทิ้งให้นางนาคอยู่บ้านคนเดียว เวลาผ่านไป นางนาคคลอดลูกแต่คลอดยาก ลูกไม่กลับหัว เจ็บจนใจขาด ตายทั้งแม่ทั้งลูก ตายทั้งกลม ศพฝังไว้ที่วัดมหาบุตรท้ายป่า แต่ชาวบ้านก็ยังเห็นเงาผู้หญิงอุ้มลูก มายืนรอริมคลองทุกค่ำ ยืนเหมือนรอใครบางคน ไม่นานนายมากก็กลับจากทัพ ไม่รู้ว่าเมียตาย กลับถึงบ้านก็เห็นเมียอยู่ดี เลี้ยงลูกหุงข้าวทุกอย่างเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยน ใครจะมาเตือนก็มักหายไปทีละคน เมียไม่อยากให้ผัวรู้ว่าเป็นผี นางคงกลัวโดนทิ้ง รักมากจนวันหนึ่ง มะนาวตกลงใต้ถุนบ้าน นางนาคเอื้อมมือลอดพื้นเรือนลงไปหยิบ ไม่มากเห็นเข้ากับตา มือเมียยาวลงถึงพื้น ผัวถึงได้รู้ว่านั่นไม่ใช่คน คืนนั้นนายมากวางแผนหนี เจาะตุ่มหลอกไปปลกทุกข์แล้วหนีเข้าดงหนาด ผีมันเข้าไม่ได้ เพราะกลัวใบหนาด จากนั้นก็รีบเข้าวัดขอให้พระช่วย แต่นาคมันไม่ยอมง่ายๆ มันออกหลอกชาวบ้านทั้งบาง เพราะความรักความหวงมันแรง แรงจนกลายเป็นความเฮียน สุดท้ายต้องเอาหมอผีมาทำพิธี จับวิญญาณนางรากลงหม้อดินถ่วงน้ำ อยู่ดีๆมีตายายทอดแหได้หม้อขึ้นมาเปิด วิญญาณก็หลุดอีกครั้ง เรื่องก็วุ่นอีกรอบ สมเด็จพระพุทธจารย์โตท่านก็เลยต้องมาเอง ท่านไปนั่งรอที่ปากหลุมศพ เรียกผีนางนาคขึ้นมาคุย สะกดวิญญาณ แล้วเจาะกะโหลกหน้าผากนางนาค ขัดจนมันเงาทำเป็นปั้นเหน่งคาดเอว เขาว่าความรักมันดี แต่ถ้ารักมากเกินจนไม่ยอมปล่อย มันก็กลายเป็นบาปได้เหมือนกัน เรื่องแม่นาคเอ็งว่าเป็นแค่ตำนาน หรือมันมีจริงวะ แล้วถ้าวันใดวันหนึ่งคนที่เอ็งรักตาย เอ็งจะกล้าอยู่ด้วยไหม ลองพิมพ์มาบอกลุงที กดติดตามลุงรอฟังจักรวาลผีไทยตอนใหม่ กดติดตามตอนต่อไป